โอเคครับผมต่อไปจะเป็นการหาค่ากลางข้อมูลของมัธยฐานกับฐานนิยมเนาะไม่ยากเลย2ตัวนี้ถ้าเราเข้าใจนะครับผม มัธยฐานคืออะไร มัธยฐานคือข้อมูลตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับอยู่ที่ตำแหน่งกึ่งกลาง เมื่อเรียงข้อมูลนะครับเขาบอกนะเมื่อเรียงข้อมูล จากน้อยไปมาก หรือมากไปน้อยก็ได้ นะครับน้อยไปมากหรือมากไปน้อยก็ได้แต่ครูแบงค์อยากให้เป็นเหมือนกันก็คือให้เรียงจากน้อยไปมาก เพราะเดี๋ยวจะใช้ในเรื่องต่อไปด้วยนะครับเรียงจากน้อยไปมากเลยเพราะเดี๋ยวเรื่องต่อไปจะได้ใช้ด้วย นะครับก็คือ1ต้องเรียงข้อมูลก่อนแล้วก็ดูว่าตัวตรงกลาง เลขอะไรก็ตอบเลขนั้น อ่ะ ตัวอย่างข้อที่ 1.1 มาดูครับ ข้อมูลนี้เรียงจากน้อยไปมากหรือยัง เรียงยัง
เรียงแล้วค่ะ
เรียงแล้วถูกปะเรียงแล้วข้อมูลมีกี่ตัวล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตัว9ตัวตัวที่อยู่ตรงกลางคือตัวที่ 5โอเคปะตัวที่5ก็ตอบเลย มัธยฐานคือ17ทันไม่ทัน ก็คือเนี่ยมีฝั่งนี้4ตัวมีข้อมูลฝั่งนี้4ตัวเห็นไหมตัวตรงกลางก็คือ17แต่ถ้าใครนับไม่เป็น มันมีสูตรหาตำแหน่งอยู่ครับอันนี้ให้เพิ่มเติมไว้นะสูตรหาตำแหน่งข้อมูลตำแหน่งตน มัธยฐาน มัธยฐาน สูตรคือ n บวก1ส่วน2ครับคือหาตำแหน่งว่าตัวไหนล่ะที่เป็นมัธยฐาน อย่างข้อนี้ n ก็คือ9มี9ตัว9บวก1หารด้วย2เท่ากับ5ก็คือข้อมูลตัวที่5นับเลย1 2 3 4 5ตอบเลยครับ คือ17เพราะฉะนั้น มัธยฐาน เท่ากับ17ต่อไปฐานนิยม ฐานนิยม ฐานนิยมคืออะไร ฐานนิยมอธิบายง่ายๆสั้นๆเลยคือข้อมูลตัวที่มีความถี่เยอะสุด หรือข้อมูลที่ซ้ำกันภาษาชาวบ้านก็คือซ้ำกันมากสุด อ้าวข้อที่1มีตัวไหนซ้ำกันไหมครับมีตัวไหนซ้ำกันไหม ไม่มี ข้อที่1ก็คือตอบเลยครับไม่มีฐานนิยม ก็คือเอาง่ายๆถ้ามีข้อมูลตัวที่ซ้ำ ก็ให้ใส่ข้อมูลตัวที่ซ้ำ แต่ถ้าไม่มีก็คือตอบเลยไม่มีฐานนิยม อ่ะต่อไป 1.2 1.2 มัธยฐาน คือเลขอะไร
37 ค่ะ
ตอบ ตัวตรงกลางได้เลยไหม ยังก่อนถามว่าทำไมยังอ่ะ เพราะเรายังไม่ได้เรียงข้อมูล ถูกไหม เรียงข้อมูลก่อนเรียงข้อมูล จากน้อย ไปมาก น้อยสุดคืออะไร น้อยสุดคืออะไร15ไหม เอ้ามี15อีกตัวหนึ่ง15 17แล้วก็18ใช่ไหม17แล้วก็18แล้วก็25แล้วก็29แล้วก็37แล้วก็49แล้วก็62เนี่ยเรียงข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อน เสร็จแล้วตำแหน่งมัธยฐานถ้าจะเอาสูตรครูแบงค์เนาะตำแหน่งมัธยฐาน อันนี้เหมาะสำหรับข้อมูลที่มันเยอะๆนะ แต่ถ้าข้อมูลขนาดนี้มองด้วยสายตาเปล่าก็รู้ว่าตัวไหนตรงกลาง สูตรหาตำแหน่งคือ n บวก1หารด้วย2มีกี่ตัวล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ตัวอีกแล้ว ก็เป็น9บวก1แล้วหารด้วย2ก็คือตัวที่5ตำแหน่งที่5คือเลขอะไร25ถูกไหมตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2 3 4แล้วก็ตัวนี้คือตำแหน่งที่5ก็ตอบเลยครับ เพราะฉะนั้น มัธยฐาน เท่ากับ25ฐานนิยมล่ะฐานนิยม มีไหมข้อนี้ฐานนิยมเท่ากับเท่าไหร่ ฐานนิยมคือตัวที่ซ้ำกันมากที่สุด ตัวไหนล่ะซ้ำกันมากที่สุด
15
15ก็แค่นั้นเองฐานนิยมคือ15จบครับ ต่อไป 1.3 1.3 ใครทำได้ทำก่อนเลยนะใครทำได้ทำก่อนเลย หามัธยฐานให้ครูหน่อยทำเสร็จแล้วพิมพ์มาในช่องแชทเลยครับ 1.3 นะ ใครทำไม่ได้จะทำพร้อมครูก็ได้นะใครทำไม่ได้จะทำพร้อมครูก็ได้นะครับคือหนึ่งต้องเรียงข้อมูลก่อนเนาะจากน้อยไปมากใครทำได้แล้วพิมพ์มาในช่องแชทได้เลยนะมัธยฐานคืออะไรนะครับ อ้าวเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากน้อยสุดก็คือ2ถูกไหมเขียน2ก่อน มากต่อจาก2ก็คือ4 5แล้วก็6ถูกไหม คือ4 5แล้วก็6ตัวต่อไปก็คือ8ตัวต่อไปก็คือ10 12 14 16แล้วก็18โอเคไหม ต่อไปหาตำแหน่งมัธยฐาน8ถูกไหมครับไม่แน่ใจมีคนตอบ9ตำแหน่ง มัธยฐาน สูตรคือ n บวก1ส่วน2ข้อมูลชุดนี้มีกี่ตัวครับ 10ตัว
10ตัว
ถูกต้องไหม10ตัว ก็คือ10บวก1หารด้วย2ได้11ส่วน2หรือ 5.5 นั่นเอง เอ้าคู่ตำแหน่งมันไม่ลงตัว ถ้าลองนับดีๆ1 2 3ตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่5ตำแหน่งที่6แสดงว่าตำแหน่งที่ 5.5 มันต้องอยู่ระหว่างตำแหน่งที่5กับตำแหน่งที่6ถูกต้องไหม 5.5 เนี่ย ครึ่งหนึ่งตรงกลางระหว่างเลขตำแหน่งที่5กับตำแหน่งที่6ตรงกลางของมันคืออะไรครับระหว่าง8กับ10
9ค่ะ
โอเคครับมัธยฐาน คือ9เนาะแต่เวลาจะทำจริงเนาะถ้าเลขมันเยอะขึ้นหรือเรามองไม่ออกว่าตรงกลางมันคืออะไร ให้เราเอาเลขข้อมูล2ตัวนี้ครับบวกกัน ก็คือ8บวก10ครับ แล้วหารด้วย2ครับ เนาะ8บวก10ก็คือ18หารด้วย2ก็คือ9ครับผม9โอเคเพื่อนตอบมา9 9 9ก็ถูกกันนะถูกกันนะมีคนถูกด้วยนะครับผม โอเค ต่อไปฐานนิยม ข้อนี้มีฐานนิยมไหม มีเลขซ้ำไหม ก็
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเช่นเดียวกันไม่มี ฐานนิยมนะครับ อาจจะขีดแดดไปก็ได้เพื่อไม่สับสนนะว่ามันมี2คำตอบเนาะก็ทำ2คำตอบ ประหยัดใบงานประหยัดใบงานนะครับ อันแรกๆเว้นที่เซิร์ฟเวอร์วางอลังการ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วจบแล้ว อันนี้เป็นชุดง่ายนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ2ชั่วโมงนี้ครูแบงค์สอนได้ง่ายๆทั้งนั้นเลย เนาะชิวๆไปก่อนวันแรกๆ ข้อนี้ทำได้ทำไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวท้ายชั่วโมงจะมีการประเมินนะว่าที่สอนมาเนี่ยมันง่ายไปหรือเปล่าอยากให้ยากกว่านี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ครูแบงค์ปรับมาให้มันง่ายเพราะว่าช่วงโควิดเนาะพวกเราบางคนอาจจะมือถือร้อนเรียนได้ไม่เต็มที่นู่นนี่นั่นก็ตัดเนื้อหาลงนะครับเอาแค่ผ่านครบทุกตัวชี้วัด ก่อนเนาะ ใครทำได้แล้วได้คำตอบแล้วตอบมาได้เลยนะ มีคนตอบมา2คนแล้ว3คนแล้ว4คนแล้วตามมาตามมา เดี๋ยวครูแบงค์เรียงข้อมูลรอแล้วกันนะครับใครทำไม่ได้เนาะก็มาช่วยครูแบงค์เรียงข้อมูลก็ได้ ตัวน้อยสุดน่าจะเป็น12มี1 2 3ตัว15มี1 2 3ตัว แล้วก็7 18 19 20โอเค ครับผมโอเคตำแหน่งมัธยฐานเนาะก็สูตรเหมือนเดิมเลย n บวก1ส่วนด้วย2โอเคใครทำได้ด้วยตัวเองแล้วตอบได้ก็ตอบมาเนาะไว้จะได้รู้ว่าเอ้ยมันง่ายนะเราทำได้ทุกคนนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะวันนี้ก็เห็นคนที่แบบไม่เคยตอบตอบมาเหมือนกันเนาะไม่ค่อยได้ตอบก็ตอบมาเหมือนกัน เนาะ พยายามตอบนะครับตอบช้ากว่าเพื่อนหน่อยครูแบงค์กำลังเฉลยอยู่เราเพิ่งคิดได้ก็ตอบได้นะครูแบงค์จะได้เก็บเป็นข้อมูลด้วยดูดิว่าเฮ้ยครูแบงค์สอนง่ายๆไปหรือเปล่า พวกเรา happy ไหม เนาะ เดี๋ยวกิจกรรมกลุ่มจะเป็นชั่วโมงหน้าเนาะ <laughs> โอเคครับอันนี้คือ10นะ10บวก1หาร2เนาะ ก็คือ 5.5 อีกแล้ว ถ้านับตำแหน่ง1 2 3 4 5 6อ้าวชัดเจนชัดเจนตรงไหนตำแหน่ง5กับ6ครับผมที่จะเราใช้เป็น 5.5 เนี่ย 5.5 มันอยู่ระหว่าง5กับ6 2ตำแหน่งนี้เป็น15ทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นตอบได้ทันทีเลยครับ ตรงกลางระหว่าง15กับ15มันก็คือ15นั่นเอง จบเลย ต่อไปฐานนิยม ฐานนิยมเลขไหนล่ะซ้ำกันมากสุด มีไหม
มีค่ะ
มี 12กับ15ใช่ไหม มี12กับ15อ่ะค่าของฐานนิยมก็เป็น12แล้วก็15ได้เลยเห็นไหม12ซ้ำกัน3ตัว15ซ้ำกัน3ตัว นะครับฐานนิยมมี2ตัวได้นะครับผมแต่ถ้ามากกว่า3 2ตัวก็คือ3 4 5 6 7 8ตัวเนี่ย เขาส่วนใหญ่จะไม่นิยมแล้วมันถือว่าไม่นิยมแล้ว นะครับถ้านิยม2ตัวอ่ะพอโอเคอยู่ว่า เท่ากับอันนี้นะเท่ากับอันนี้นะมากที่สุด ประมาณนี้ โอเคนะครับ วันนี้ก็ จบเรื่องนี้เนาะมัธยฐานกับฐานนิยมแบบง่ายย้ำนะแบบง่าย